สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสรวิทย์ สุขอนันต์ อยู่ชั้นม หนึ่งทับห้า เลขที่สิบเจ็ด วันนี้ผมจะมานำเสนอ แกงส้มปลาทูกับหัวบอนหอม เครื่องปรุงจะมีปลาทู หัวบอนหอม น้ำมะนาว เครื่องแกงส้ม กะปิ น้ำสะอาด วิธีการทำมีดังนี้ ต้มน้ำให้เดือด ใส่เครื่องแกงกับกะปิลงไป แล้วก็ต้มให้เครื่องแกงกับกะปิสุกดี หลังจากนั้นใส่ปลาลงไป พอปลาสุกแล้ว ใส่หัวบอนหอมลงไป พอหัวบอนหอมสุกแล้ว หลังจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไป แล้วก็ปรุงรสชาติได้ตามใจชอบได้เลย ประโยชน์ของแกงส้มปลาทูกับหัวบอนหอม ปลามีโปรตีน หัวบอนหอมช่วยขับปัสสาวะโทน หัวบอนหอมหากกินมากมากอาจจะทำให้แน่นหน้าอกได้ ขอบคุณครับ